<coughs> สวัสดี วันนี้ ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย เพื่ออธิบาย ธรรมะ ต่างแดน เวลานี้อยู่ที่ประเทศแคนาดา เรามองดูทั่วๆไป ก็มีเมฆมีท้องฟ้า นอกจากนั้นมองดูไป ก็ไกลลิบลิ่วสุดสายตา เพราะว่า บ้านเมืองหรือดินแดนมันใหญ่กว้างมาก <coughs> ก็มีต้นไม้เป็นเนิน มีถนนหนทาง ที่เป็นถนนรถยนต์อย่างสวยงามมีเยอะ เนี่ยรอบๆเมืองแอดมอนตันเนี่ย เราก็หวนมาพูดถึงว่า ธรรมชาติได้ช่วยอะไร ให้เราได้มีชีวิตอยู่ถึงในปัจจุบัน ธรรมชาติต่างๆนั้นเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เราเกิดมาเป็นคนจนกระทั่งใหญ่โตขึ้นมา เป็นมาโดยธรรมชาติ เมื่อมีอาหารป้อนให้ร่างกายร่างกายก็เติบใหญ่ขึ้นมา เรียกว่าเป็นธรรมชาติ และธรรมชาตินี้ท่านทั้งหลาย เข้าใจไหมว่าสมาธิได้เกิดตามชีวิตของคนเรามาโดยตลอด ตั้งแต่ความเป็นเด็กมาจนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่ แล้วจนกระทั่งมีชีวิตอยู่ จะอยู่ด้วยสมาธิทั้งนั้น สมาธินั่นคือสมาธิธรรมชาติ ธรรมชาติได้ให้สมาธินั่นมาแก่มวลมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นมวลมนุษยชาติจึงมีสมาธิมาตั้งแต่กำเนิดจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ถ้าหากว่าคนใดขาดสมาธิ คนนั้นก็จะขาดสติไปเลย หมายความว่าจะต้อง เอ่อเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ แต่ที่เราเป็นมนุษย์สมบูรณ์มาได้อยู่ในปัจจุบันนี้ ก็เพราะว่าเรามีสมาธิธรรมชาติได้ช่วยเราไว้ แต่มนุษย์ทั้งหลายพากันลืม ของสำคัญคือสมาธิที่มีอยู่กับตัวของเรานั้นเสีย แล้วก็เลยมาคิดว่าสมาธินี้มันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องของเรา สมาธินี้มัน เอ่อเป็นเรื่องของ ธรรมชาติหรืออะไรต่างๆหาได้คิดไม่ว่า ธรรมชาติที่เรียกว่าสมาธินั้นที่ยับยั้งให้มนุษย์ ได้มีสติ ที่ยับยั้งให้มนุษย์ ได้มีเมตตาต่อกัน ที่ยับยั้งให้มนุษย์ได้ศึกษาเล่าเรียนมีความรู้ต่างๆมีการพัฒนาสารพัดด้วยสมาธิธรรมชาติโดยแท้ แต่ทีนี้สมาธิ ที่จะเกินกว่าสมาธิธรรมชาตินั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ทรงตรัสมรรคทั้งแปดนี้เอาไว้ให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า มรรคทั้งแปดยังอยู่ในโลกนี้ตราบใด พระอรหันต์จะไม่ว่างจากโลก เพราะฉะนั้นมรรคทั้งแปดเนี่ย ก็จะเป็นบทบาทที่มีความสำคัญ แก่มนุษย์ในอันดับต่อไป เพราะว่า มรรคทั้งแปดนี้เป็นส่วนที่จะพัฒนาให้มนุษย์นี่มีความก้าวไกลไปในทางด้าน สมาธิ เพราะฉะนั้นมรรคทั้งแปดข้อที่แปดจึงยืนยันว่าสัมมาสมาธิ คำว่าสัมมาสมาธินั้นก็คือสมาธิที่ถูกต้อง พระองค์ได้ทรงกำหนด สัมมาสมาธิไว้ ว่าผู้ที่ปฏิบัติได้ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ถือว่าพอแล้ว สามารถที่จะ ดำเนินวิปัสสนาหรือสามารถที่จะ มีความ ฉลาดเพิ่มขึ้นได้อีกมากมาย สมาธิที่เรียกว่าสัมมาสมาธินั้น เป็นสมาธิขั้นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้เอาไปวางไว้ที่องค์สุดท้ายเรียกว่าสัมมาสมาธิ เมื่อเป็นเช่นนั้น สัมมาสมาธิก็คือสมาธิที่สร้างขึ้นมาใหม่ นอกเหนือไปจากสมาธิธรรมชาติ เมื่อเป็นเช่นนั้นสมาธิที่สร้างขึ้นใหม่ก็จึงสามารถสร้างพลังจิต ให้แก่ ผู้ที่ทำสมาธิ เพราะว่าการที่ ทำสมาธินั้นจุดมุ่งหมายจริงๆคือพลังจิต พอเกิดพลังจิตขึ้นมาแล้วนี่มันก็เกิดกระแสจิต เพราะว่าพลังจิตนั่น จะเกิดขึ้นได้จากสมาธิ เมื่อเกิดขึ้นมาโดยการที่ได้สร้างขึ้นมา ได้สร้างขึ้นมาใหม่ หมายความว่าสร้างสมาธิขั้นที่เรียกว่าพัฒนา หรือเรียกว่าสมาธิที่สร้างขึ้น เมื่อสร้างขึ้นมาสมาธินอกเหนือจากสมาธิธรรมชาติแล้ว สมาธินี้ก็สามารถผลิตพลังจิตไว้เหลือใช้ให้แก่มนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่มาทำสมาธิแล้ว จึงเกิดความเฉลียวฉลาดมากกว่าคนที่ไม่ได้ทำสมาธิ และคนที่ ไม่ได้ทำสมาธิที่สร้างขึ้นอันนี้ก็มีสมาธิธรรมชาติพอใช้วันกินวันไป แต่สมาธิที่สร้างขึ้นเนี่ย สามารถที่จะสะสมพลังจิตนอกเหนือไปจากที่ใช้วันกินวัน ก็เก็บมาเป็น สมาธิที่สต็อกไว้ หรือว่าสมาธิที่เก็บไว้ในใจ เหมือนกันกับเงินที่ที่เราพากันแสวงหา เราได้วันกินวันนั้น มันก็ไม่มีเงินที่จะเหลือไว้ใช้ แต่ถ้าหากว่าเรามีงานดีๆ ได้การดีๆแล้ว เราก็สามารถที่จะ ทำเงินนี้ให้มากขึ้นมาได้ เมื่อสามารถทำเงินให้มากขึ้นมาได้ เราก็มีเงินเหลือใช้ เมื่อมีเงินเหลือใช้แล้วอะไรเกิดขึ้น เราต้องการสิ่งต่างๆอะไรต่างๆก็ได้ เมื่อเอาเงินที่เราเหลือไว้นั้นก็เรียกว่าเซฟไว้ที่แบงก์หรือเรียกว่าฝากแบงก์ไว้ เมื่อฝากแบงก์ไว้เราต้องการเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น แต่คนที่ไม่มีเงิน ฝากแบงก์หรือไม่มีเงินเหลือใช้ไว้ ถึงคราวที่อับจน ถึงคราวที่ต้องการ ถึงที่เวลาที่เราต้องการอะไรมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมี สมาธิที่สร้างขึ้น สมาธิสร้างขึ้นนี้จะสร้างพลังจิตให้กับเรา และพลังจิตนี้ก็จะกลายเป็นฌาน พลังจิตนี้ก็จะกลายเป็นญาณ พลังจิตนี้ก็จะกลายเป็น สิ่งที่ เครื่องเตือน หมายความว่าเพิ่มสติมากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ผู้ที่ทำสมาธิที่สร้างขึ้นมานี้จึงเรียกว่าได้กำไร เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงพยายามที่จะเผยแพร่สมาธิให้แก่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย พากันทำสมาธิกันให้มากที่สุด การที่จะทำสมาธิให้ได้มากที่สุดได้นั้น ก็ต่อเมื่อมีผู้ที่แนะนำมีผู้ที่สั่งสอน หลวงพ่อจึงได้วางระบบ การเรียนสมาธิ ให้บุคคลผู้นั้นกลายเป็นครูสมาธิสามารถสอนบุคคลผู้อื่นได้ สมาธิก็จะขยายต่อไปอย่างกว้างขวาง เมื่อสมาธิขยายออกไปอย่างกว้างขวางแล้วความสงบสุขก็จะเกิดขึ้นเพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าเมื่อมีสมาธิมีกำลังจิตเขาเรียกว่า มีพลังจิตแล้วพลังจิตสามารถควบคุมจิตใจของเราได้เมื่อควบคุมจิตใจของเราได้แล้วนั้น ความขัดแย้งใหญ่โตมโหฬาร ก็สามารถที่จะลดระดับความขัดแย้งนั้นพ้นขีดอันตรายเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและเป็นประโยชน์ต่อโลก ด้วยเหตุที่ขาดแคลนพลังจิตที่จะมาควบคุมจิตใจของเรานี่เอง ความขัดแย้งนิดเดียวถ้าหัวไม่ขีดไฟ ก็กลายเป็นความขัดแย้งที่ใหญ่โต เป็นอันตรายต่อครอบครัวเป็นอันตรายต่อสังคม เป็นอันตรายต่อ โลก เมื่อเป็นเช่นนั้นความวุ่นวายต่างๆก็เกิดขึ้นความสงบก็ มียากขึ้นทุกที แต่ถ้าหากว่ามีพลังจิตพอเพียงแล้วความสงบก็เกิดขึ้นได้ ความสุขสวัสดีต่างๆก็จะเกิดขึ้นแก่สังคมโดยส่วนรวมเป็นแน่แท้ สวัสดี
สาธุ